สวัสดีนะครับผม สวัสดีเพื่อนๆนะครับ มาดูมอเจริญนะครับ มอเจริญยนต์ เป็นรถฉีดยาไฮเทคนะครับ ขอขึ้นไปหน่อย ก็อยู่ที่สามงามนะครับ มีมีคันเดียวนะครับ ในอำเภอนี้นะครับ เป็นระบบตู้แอร์นะครับ
แอร์
ตู้แอร์ใช่ไหมพี่
ตู้แอร์ครับแต่ตอนนี้ถอดแอร์ออก
ถอดถอดออกทำไมอ่ะ
ยังไม่คุ้นยังถอยหลังไม่คุ้น
ยังไม่ อ๋อ ไม่มีกล้องอะไรเหรอ อ๋อ มันก็มีจออยู่เนี่ย
ไม่มี มันยังไม่เห็นมันไม่เห็นล้อเวลาขึ้น
อ๋อไม่เห็นล้อ โอเคครับ แต่ว่าก็เหม็นยาอะไรแบบนี้
<laughs> ก็ไม่เท่าไหร่ครับยามันลงล่าง
แล้วพกวิทยุทำไม
ก็เผื่อเผื่อสื่อสารกับคนข้างล่าง
อ๋อ อ๋อครับ มีต้องมีวิทยุด้วย
เผื่อ เผื่อมีไลน์อะไรเงี้ย
เป็นเป็นถังกี่ลิตรครับเนี่ย
สี่ร้อยห้าสิบครับ
สี่ร้อยห้าสิบ แล้วก็ปีกกว้างกี่เมตรครับ
ยี่สิบเมตร
ข้างละยี่สิบหรือว่าข้างละสิบ
ไปทีนึงนะครับยี่สิบเมตร
อ๋อเท่ากับว่า
ซ้ายขวา
กว้างสองข้างในยี่สิบเมตร
ครับ
โอเคนะครับ นี่ รถฉีดยาไฮเทคมอเจริญ เอ่อ มอเจริญทรัพย์นะครับ ผมเคย ผมเคยเห็นในเพจอยู่นะครับ แต่วันนี้ แต่มาดูรถ จริงๆนะครับผม เป็นเครื่องยนต์ของอะไรพี่
อีสกิ
อิสกิขนาด
สามสูบสี่สิบสองม้า
อ๋อ สามสูบสี่สิบสองแรง
เทอร์โบ
มีเทอร์โบด้วยเหรอ
ครับ
เครื่องยนต์นี่เก่า เก่านอกเนาะ
เก่าญี่ปุ่น
เก่าญี่ปุ่น อันนี้คือ
ปั๊มเดินนะปั๊มแฝด
ปั๊ม ปั๊มตัวเดิน
ครับ
อ๋อ
ไดกินสิบแปด
ขนาดเบอร์ได้สิบแปดนะอ๋อ
สิบแปด
ของไดกินใช่ไหม
ครับ
อ๋อ นี่เป็นปั๊มตัวเดินนะ เป็นตัวเดียวเหรอ
เป็นปั๊มแฝดครับ
มี มีแค่ตัวนี้ตัวเดียว
ใช่ครับ
อ๋อ เป็นแฝดในตัวเลยอ๋อ
ใช่ก็ตัวนี้ตัวหนึ่งแล้วก็ตัวนี้ตัวหนึ่งเป็นแฝด
อ๋อ ครับ ถ้าเกิดว่ามีสองตัวก็เรียกปั๊มคู่ใช่ไหม
ครับปั๊มเดี่ยวคู่
อ๋อ ครับ ตัวตัวนี้ก็เรียกปั๊มแฝดนะครับ อ่า แล้วตัวเดิน ตัวเดินเป็นแบบของอะไรเนาะนี่
เป็นก้อนเดินของรถ รถรถแมคโครเล็กอะครับ
อ๋อ ขนาด ขนาดพวกยี่สิบเปล่า
ประมาณนั้นครับ
เนาะ อ่า นี่นะครับ ตัวเดินนะครับ เป็นของ แมคโครเล็กนะครับ อ๋อ โซ่ก็จะประมาณนี้นะครับ โซ่เล็กมากเลยนะครับผม แต่ว่ามันก็ต้อง ใช้ให้เล็กที่สุดเนาะ เพื่อลดการเหยียบข้าวนะครับ
ลดน้ำหนัก
อ่า แล้วก็ข้างหน้าก็จะ แหวกข้าวไป ในตัวนะครับ นี่นะครับ อ๋อ ลืมถามน้ำหนักเลย พี่น้ำหนักกี่ กี่ตัน
ตันสามครับ
ตันสาม อ๋อ หนึ่งจุดสามตันนะครับ หนึ่งจุดสามตัน แล้วแล้วราคาบอกได้ไหมพี่
หกแสนเก้าครับ
หกแสนเก้าอ๋อหกแสนเก้า
ตัวตู้แอร์นะตัวท็อปหกแสนเก้า
อ่าครับ อ๋อตัวท็อปสุดแล้ว
ครับ
พี่ทำไมเอาตัวธรรมดามาจะได้ไม่ต้อง <laughs> เอามาก็ถอดแอร์ออก
โต โตลุกลุกแล้วเดี๋ยวก็จะใส่แล้วครับ
อ๋อ
เดี๋ยววัน
อ๋อ ครับ
วันที่สิบแปดนี้จะลากกลับไปใส่แล้ว
อ๋อครับ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องเหม็นยาเนาะครับ
ตอนนี้เคลียร์งานให้ทันวันที่สิบแปดนี่ครับ
อ๋อ งานเยอะไหมพี่ ทุกวัน
ก็มีเกือบทุกวันครับช่วงนี้บ้านเรายังใหม่ครับ
อ่าครับ
ยังบางคนเขาก็ยังไม่ยอมรับ
อ๋อครับ กลัวเหยียบข้าว
ใช่
แต่ว่าไม่มีปัญหานะเรื่องเหยียบข้าวเพราะว่า เดี๋ยวมันก็ดีดขึ้นคืนนะครับ เนี่ยอย่างผมลงไปเหยียบนะ เดี๋ยวมันก็จะขึ้นคืนนะครับ
ถ้าดินอย่างนี้ไม่ต้องกลัวเลย
อืมครับ ยาวันนี้มาคุม อะไรเนี่ย
ยาแมลงครับ
เพี้ย ฆ่าแมลงอ๋อครับ เนี่ยเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ใช้คนก็ได้ใช้โดรนก็ได้ใช้ รถฉีดยาไฮเทคก็ได้นะครับก็แล้วแต่ ชอบแบบไหนก็จัดการแบบนั้นนะครับ แล้วก็พี่รับจ้างฉีดไร่เท่าไหร่ครับ
ถ้านอกพื้นที่แบบนี้ก็ส่วนใหญ่หกสิบ
อ๋อหกสิบ
ถ้าตามบ้านก็ห้าสิบ
อ๋อครับ
แต่ของที่บ้าน พิเศษ
อ๋อครับ <laughs> เออก็เท่ากันทั่วๆไปนะ
ครับครับทั่วไป
พอคนฉีดก็หกสิบอยู่แล้วครับ ถ้าผมจ้างไปไหมเนี่ย
ที่ไหนเนี่ย
อยู่อยู่น้องหนูเนี่ย
หนองหนู
ครับ ประมาณ ยี่สิบกิโลยี่สิบกว่ากิโล ไกลใช่ไหม
ก็พอสมควรก็ก็เดี๋ยวดูกันอีกทีดีกว่า
อ๋อครับ
น้ำเหมือนคนคนฉีดแหละ
เออครับ น้ำน้ำนี่ก็ใช้ปั๊มดึงเอาในบิ่งนาเลยนะครับนี่ เออผมก็ยัง ยังงงอยู่นะว่าพี่ก็เอาน้ำมาจากไหนนะครับ
นี่
เออครับ อ่าปิดเต็มแล้ว แล้วก็ทำอะไรอีกครับนี่
เดี๋ยวก็ฉีดแล้ว
ฉีดได้เลยใช่ไหมอ๋อผสมยาเรียบร้อยเดี๋ยวผมจะลง
ขึ้นไปบนรถก็ได้ครับ
เดี๋ยวผมลงจากรถก่อนเดี๋ยวรอบหลังจะขึ้น โอ้ เสียงรถไถยังไงอย่างนั้นเลยนะครับเนี่ย รถไถอิสกินะครับ เออยืดแขนออกก็ได้นะครับเนี่ย อ๋อ สามารถปรับระดับ ขึ้นลงได้นะครับแล้วก็ แยก หุบเข้ากลางออกนะครับ อ๋อนี่หัวยา เออนะ <laughs> โอ้กว้างกว้างมากๆเลยนะครับ แล้วยานั่นก็เป็น ออกเป็นฝอยดีมากเลยนะครับเนี่ยเป็นละอองนะครับ นี่แล้วก็ ไปได้กว้างนะครับ โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ เคยเห็นแต่ใน ในเพจเนาะใน YouTube นะครับ เนี่ยวันนี้ก็ผมก็ได้มาดูรถ ของจริงนะครับ ก็ถือว่า โอเคเลยนะครับ ไม่ถือว่าโอเค ถือว่า อ่า ค่อนข้างที่จะเยี่ยมเลยนะครับ อ่า มาแล้ว มองดูไกลๆนี่อย่างครับ เครื่องบินนะครับ เป็นเครื่องบินแต่ว่าบินค่อนข้างที่จะต่ำนะครับนี่ <laughs> ถือว่าโอเคเลยเนาะ ก็ได้ละหกสิบเนาะ ถ้าคนก็หกสิบนะครับ ถ้าโดรนก็อาจจะ ห้าสิบบาทนะครับ อืม แต่ว่าก็โอเคนะ เพราะว่า เขาปล่อยน้ำยานั้นได้เยอะนะครับ ก็ให้เพื่อนๆตัดสินใจเอาเองเนาะว่าแบบไหนดีครับ แต่ว่า ความรู้สึกผมก็ผมก็ว่า คนนะเนาะไม่มีอะไรดีเท่าคนนะครับ คนฉีดดีที่สุดนะครับ แต่ว่าเพียงแต่ว่า แรงงานคนนั้นหายากนะครับ แรงงานคนนั้นแทบจะไม่มีเลยนะ เพราะว่าเล่นกับ สารเคมีนะครับ เล่นกับยา เนี่ยอย่างผมมามาถ่ายเนี่ยกลับไปเนี่ยผมก็ต้องไปอาบน้ำเลยนะครับ เพราะว่าโดนนิดนิดหน่อยหน่อยเนี่ยแค่เราได้กลิ่นนี่ก็ถือว่า เราสูดดมเข้าไปแล้วเนาะมันอยู่ในร่างกายเรานะครับ อาจจะเก็บ ขอบคันนานะครับ เก็บตาม ข้างคันนาก่อน โอ้ตายแล้ว ยี่สิบเมตร เนี่ยเข้าถึง ทุก ทุกรูเลยนะครับเนี่ย นี่ครับขึ้นมาบนคันนาเลยนะครับ แบบนี้หนอนหญ้าอะไรก็ไม่เหลือแล้วครับ สามารถบินสูงเอียงซ้ายเอียงขวาได้นะครับ แต่ผมต้องอยู่ข้าง หน้าหน่อยนะครับ เพราะว่า กลิ่นตัวมันแรงนะครับ <laughs> ต้องเอาแบบนั้นเลยต้องเรียกว่ากลิ่นตัวนะ ครับ นี่ถึงกระท่อมเลยนะครับ เห็นพี่เขาบอกว่าเป็นคันที่สองของอู่นะครับ อู่มอเจริญทรัพย์ ก็กำลังอยู่ในช่วง ทดลองเนาะ เดี๋ยววันที่สิบแปดนี้ก็ต้องเอารถเข้าไป เข้าไปตรวจสภาพนะครับ แล้วก็เอาไปติด ตู้แอร์นะครับผมเพราะว่าเริ่มจะขับคล่องแล้ว แล้วก็เตรียมสั่งชุด ชุดใบตัดนะครับ ชุดใบตัดข้าวดีดนะครับผม ไหนดูรอยเหยียบข้าวหน่อย อ๋อก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ว่า หน้าไปกว้างเนาะ นะหน้ากว้าง เอาง่ายๆว่า หนึ่งหนึ่งไร่หน้ากว้างขนาดของหนึ่งไร่เอ่อขนาดยี่สิบวาเนาะยี่สิบคูณยี่สิบเนาะ ถ้าอย่างตัวนี้ไปก็แค่ แค่รอบเดียวนะครับผม ตามนั้นนะครับเพราะว่ามัน ไปได้ถึงยี่สิบเมตรเลยเนาะ อันนี้เติมเติมถังที่สองแล้วนะครับผม ถังที่สองคือว่าถังละสี่ร้อยห้าสิบลิตรเนาะ แปลงนี้ก็ สิบห้าไร่นะครับผมสิบห้าไร่บิ่งเดียวนะครับของเสียนุนี่แหละที่ผมไปถ่าย ถ่ายคลิปรถไถพี่เขานี่แหละสยามพัฒเอ็ก ลองดูนะลองดูยาวๆนะว่า เบ็ดเสร็จแล้วจะใช้ น้ำไปกี่ลิตรกันแน่นะครับผม เพราะว่าถ้าใช้ คนฉีดก็จะประมาณประมาณพันพันลิตรนะเนาะ ประมาณพันกว่าลิตรนะครับถ้าสิบห้าไร่นะครับ ปล่อยยาไปอีกแล้ว น่าจะรอบสุดท้ายแล้วนะครับเนี่ยแต่ว่ามันก็เกินนะ เพราะว่าปีกปีกมันกว้างกว่านะครับ ก็วนผ่าไอ ขับไปเนี่ยแล้ววนมาอีกรอบนึงเนี่ย มันก็เกินแล้วนะครับ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่ามันเป็นยาฆ่าเพลี้ยฆ่าหนอนเนาะ สิบห้าไร่ไร่ละหกสิบ สิบไร่ก็หกร้อยเนาะแล้วก็ห้าไร่หกห้าสามสิบก็เก้าร้อยบาท ก็ถือว่าโอเคนะครับไม่ถึงชั่วโมงนะครับผม แป๊บเดียวนะครับ แต่ว่าพื้นนาแถวนี้ก็ ค่อนข้างที่จะบิ่งเล็กเนาะจะไม่เหมือนแถวทาง สุพรรณนะครับแถวนนทบุรีแถวนั้นจะบิ่งจะใหญ่นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม มีเพลงฟังด้วยนะครับ ถือว่า <laughs> เสร็จการแล้วฟังเพลงนะครับ เติมยาไปก็สองสามครั้งนะครับแต่ว่าครั้งที่สามนี่รู้สึกว่าจะไม่เต็มนะครับ อ่ะกลางปีกอีกแล้ว หรือว่าก็น่าจะประมาณพัน พันกว่าลิตรนะครับ พันนิดนิด เก็บงานตรงนี้นะครับ ปั๊บนี่หดได้นะครับย่น โอ้ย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  เจอเสานะครับ สาวสาว <laughs> ชนเสานะครับ อ่าเก็บปีก อ๋อถ้าเกิดว่าเจอถึง ขั้นในสุดท้ายก็จะพับเอานะครับ แล้วก็ กาง ให้มันยืดออกมาได้อีกนะครับ เสร็จแล้ว เดี๋ยวไปดูตอนขึ้นเทรลเลอร์ด้วยนะครับว่าจะเป็นแบบไหนนะหน้าตานะครับ ตัวมันเหมือน เหมือนอะไรสักอย่างเหมือนของเล่นนะครับ โอ้ดูล้อก็สูงนะครับ นี่นะ ถือว่าสูงมากเลยนะครับ อ๋อเนี่ยแล้วก็ เก็บ อ่าเก็บพับนะครับ อ่าแล้วล้อก็จะมีโช้คด้วยนะครับเนี่ย อ่ากำลังจะขึ้น เทรลเลอร์กลับนะครับ มาดูหน้าตาตอนขึ้นเทรลเลอร์จะเป็นยังไงนะครับ จะเหมือนรถ รถเกี่ยวข้าวหรือเปล่า อ่าสงสัยว่าจะถอยหลังขึ้นเอานะครับ ไม่ได้เอาหน้าขึ้นนะครับ เอ็ม เอ็ม มเจริญทรัพย์นิวยี่สิบยี่สิบ ฉีดยาไฮเทคมเจริญทรัพย์นะครับ หกแสนเก้าหมื่นบาทท็อปสุดนะครับ ตู้แอร์ พร้อมเครื่องเสียงนะครับ ลาก อ๋อ ต้องมีคนให้สัญญาณมือ คนหนึ่งนะครับผม โอเคเรียบร้อยขึ้นได้ไม่ ยากนะครับไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายเกินไปเนาะ โอเคนะเพื่อนๆก็วิดีโอชุดนี้จะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ ถ้ายังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ